ข้าว ที่หุงด้วยการ เช็ดน้ำนะจะเป็นเม็ดไข่เม็ดมันนะ สมัยก่อนจะหุงข้าว ดงน้ำข้าว นี่ อาจจะบานไปสำหรับคนชอบกิน ชอบกินออกแข็งนิดนึงแต่นี่คือสำหรับ ไม่ต้องเคี้ยวมาก อร่อยเม็ดไข่เม็ดมัน เผ็ดนิดๆ